ต่อไปเป็นการแข่งขัน
ออกแกนมานั่ง
ฟุตซอลป .1 ป .2 นะคะ
2 4 5 นักกีฬาเรียงหน้ากระดานทำความเคารพ
สีเขียวกับสีส้ม จะมันแค่ไหน
หน้ากระดาน
มาดูกันเลยมาแล้ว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 
ลายยาว ยังไงเกี่ยวแล้วมาแล้ว
โอ้ยสีส้มตะลุมบอลยิงยิงมาเอาเลี้ยวไปยังไงยังไงยังไง ไม่ผ่านปกป้องเอาเจ้าชกโอ้โหไปปุ้ม ปุ้มยิงไปเลี้ยว โอ้โหโดนลอสอง ทีเราครับเลยเอาทีแม็กมาทีแม็ก เราอยู่โอ้โหโอ้ยิงไป ยูโรยูโรยิงไปเรียบ เอายังไงยูโรได้บอลอีกแล้วยังไงยูโร
ไปอีกแล้ว เร็วเร็วดักไว้
เอายูโร
ดักไว้เตะออกมาเตะออกมา
ปกป้อง เอายังไง
เตะออกมาเตะออกมา
เลโก้
เตะออกมาเตะออกมาเตะไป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 
ตามบอลกัน ยูโรยูโร
เตะไปเตะไปเตะไป
ไอ้ยังไงหูสไลด์เมตรในประตูโอ้โหดาไปโอ้โหลูกนี้
เตะไปเลยเตะไปเลยเตะไปเตะไป
เอายังไงยังไง มียกโดนปกป้องสกัดมายังไงมียกมียกเอายูโรยูโรยังไงยูโร
เตะไปเตะไปเตะไประวังอย่า
โอ้เลโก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 ้เอาแม่ ยังไงยังไงเลโก้เลโก้ยังไงเลโก้เลโก้ทีแม็ก
เตะออกมา ก็ กันไว้กันไว้กันไว้ ไปไกลๆ เตะไปทางโน้นเตะ ไปไกลๆดิ
วางมาเตะได้จับเตะได้
ดักไว้
จับเตะจับเตะ
จับเตะเตะไปเลยเตะไปเลยเตะเตะเตะเลยเตะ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 
จะเตะจะคว้างกันเท่ากันนั่นแหละ
ไปเลยไปเลยพี่แม็กไปเลยไปเลยพี่แม็กไปเลยพี่แม็กไปเลย
ความเร็ว ทีแม็กเร็วเร็ว เร็ว เร็วดิทีแม็กเข้าบอลเร็ว ทีนู้นเร็ว
ไม่ ยิง ยิงเลย
เร็ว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 ต้องการเร็วต้องการยิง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 เรียบร้อยต้องการยิงต้องการยิง แดนแล้วต้องเตะแล้ว แดนแล้ว โต้เร็วโต้เร็ว ไอ้นี่บ้ามันอยู่ไหนวะเนี่ย ฮะเร็วทายอดสองทายอดนี่รวมกันจะเป็นสี่ทายอด ไปดีเลยเลี้ยงดูหน้าดิ เลี้ยงมันยืนเลย โตแล้ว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  เตะเร็ว ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเตะเล่นต่อไป
ก้าวไปทางโน้น
เล่นต่อไป
ก้าวยิงก้าวยิงก้าวยิงเลยก้าวยิงเลย
ตัวยิง
ก็ได้เอายังไงสีเงินไปได้เอายังไงสีเงินสีเงินสีเงินเตะไปนาเดียเตะตัวโอ้โห
ได้ นาเดียมาแล้วโอ้โหยักษ์ใหญ่มากไงดอลล่าร์พี่นาเดีย นาเดียยิงโอ้โห บอล โอ้โห นาเดียยังไม่เข้าอีกอ่ะนาเดียตาย ประตู2 นาทีเลย พาไปคุกกิ๊บเลี้ยงไป เลี้ยงไป จับ แฮนด์บอลทันที ไปเตะไป เรียบร้อยตอนนี้2 นาทีอยู่เลยแย่งสิเข้า แย่งทีกิ๊บเลี้ยงไปกิ๊บเลี้ยง เร็วเร็วเร็วสีเขียวว่าไงสีเขียวดอลล่าร์อยู่บอลหนึ่งทีส่งให้พี่นาเดีย แย่งบอลสิโดนนัด นาเดีย น้ำหวาน
ต่อไปยิง นาเดียจะยิงโอ้ยล้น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 
เจ็บอับ โดนเนียเหมือนผัวเมียตีกันอยู่ในมุ้ง อะไร เลี้ยงมาเลี้ยงไปเลี้ยงมาสีเขียว ไปที่ ว่าไง ว่าไงนัวเนียนัวเนียเหมือนผัวเมียตีกันเนอะออกมาลงเตะออกมาสีเขียวด้านล่างเร็วๆกุ๊กกิ๊บ นาเดียจับเตะมาสีแม่ไม่มา ว่าไงว่าไง ไอ้ยาไม่บอลมาคว้างแต่ใครสอนมึงเตะเองเล่นเอง สีเขียวได้เตะมุมต่อไป เตะก็ตดไป ตดคุณจิมยังแรง
สีส้มสีส้มไปสีส้มสีส้มไปสีส้มสีส้มสีส้ม เอายังไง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 อ่ะ สีส้มสีส้มสีส้มไปเลยสีส้มยิงสีส้มสีส้มยิงสีส้มสีส้มเลยสีส้มสีส้มเอาสีส้มสีส้มเอาสีส้มสีส้มยังไงสีส้มเอาสีส้มสีส้มอ๋อออกไปครับลูกนี้ เอาสีม่วงมาอีกแล้วสีม่วงสีม่วงสีม่วงไปสีม่วง มาแล้วสีส้มสีส้มมาแล้วสีส้มสีส้มเนี่ยสีส้มมาแล้วยังไงสีม่ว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 งยังไงสีม่วงเอาสีม่วงมาแล้วสีม่วงมาแล้วสีม่วงมาแล้วโย่ ลงมาแล้วสีม่วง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 ยิงยิงเลย เลยเลยเลย เอายังไง สีส้มสีส้ม มาแล้วสีม่วงมาแล้วยิงไปยิงไปโอ้ยมันสีม่วงยิงไปยิงไป เลี้ยวโกโก้
เตะนะคุณสูไอ้คนที่เตะแรงๆเมื่อกี้เนี่ย ผู้หญิงเสื้อฟ้าน่ะ สีชมพูมาตั้งกำแพงเร็ว เตะเข้าไปไหน เอาไหมคุณสุ นั่นแหละ มายิงเรียบร้อยยังจับประตูจับจับจับเตะออกมา เตะไปเตะไปเทวาเลยแย่งบอลหมุนแย่งเตะหมุนเตะหมุนไปเร็วเลี้ยงไป เลี้ยงไป ไปเร็ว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 เตะเตะ
เสียบอลก็เสียบอลได้ก็ได้ยิงเลยได้ยิงแล้วโอ้ ยังไงเอาเปาเอาเปาเอาเปายังไงเอาเปา เอาเปาแล้วเอาเปาแล้วเอามาลูกเดียวเร็วเอามาเอามายิงติดแซงไป ป้า เอายังไงไปสีฟูสีฟู ไปสีเขียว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  ยูโรเอาได้อยู่ เอาเปาแล้ว ส่งมาเจ้านาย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 ยิงไปติด เอาเป้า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 โดนลุม แต่ไปได้หรือเปล่าเจ้าคุณเจ้าคุณให้เอาเป้าเอาเป้ายิงไปติดแซ่ไปกินอีกครั้งเอายังไงสีเขียวโต้กลับโดนคุณสกัดจะเป้าจะเป้าลุยแล้วยิงไปติดไปกินอีกแล้วโอ้โห สีเขียวเตะเจ้านิวเจ้านิวเตะไปเอายังไง เอาสกัดไม่ได้ล็อกลงไปแล้วเอาเป้าเอาเป้ายิงไป
สีน้ำเงินกับสีส้มนะครับสีน้ำเงินส่งบอลมาครับราคา สีส้มส่งบอลไปหน้าประตูครับติดสีน้ำเงินครับสกัดออกมา สีน้ำเงิน เป็นการเตะฟรีคิกของฝั่งสีส้มครับ ยิงเข้าไปข้ามคานครับเตะไปจากฝั่งตัวเองครับยิงยาวไปครับ แรงบอลครับ 2-1 ครับหลุดออกมาได้ครับเอาลงอีกลุกครับลุกเลย ครับตามขโมยบอลมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วเรียบร้อย ระวังนะครับผูกกิดกันผูกกิดกันพวกขโมยบอลไปอีกนะครับ บอลยังคงกินอยู่ครับออกครับต้องยิงไม่ยิงครับเลี้ยงโดนสกัดไปครับ เอา สีส้มหลุดออกมาสีส้มหลุดออกมา ตอนนี้สีส้มหลุดครับสีส้มยิงก็ไปเบาๆโอ้โหเข้าอยู่ฝั่งสีส้มครับ สีส้มส่งบอลมากลางสนาม สกัดขึ้นหลังมาสีส้มออกมาครับผ่านได้หรือไม่ผ่านได้หรือไม่ เอาตัดไปก่อนครับไป บอลยังอยู่ที่สีส้มนะครับ สีส้มลากบอลขึ้นมา หลอกล่อครับสีส้มลากบอลขึ้นมาหลุดออกมาได้2ครับหลุดออกมาได้3ครับยิงข้ามคานนิดเดียวไม่ทันครับไม่ทันไม่ทัน
ต่อไปเป็นการแข่งขันฟุตซอลนะคะ ระหว่างสีเขียวกับสีชมพู
พี่ป.6 พาน้องมาข้างนอกเลยลูก อยู่สีเขียวครับสีเขียวได้บอล สีชมพูแย่งบอลไม่ได้ครับสีชมพูยิงมาวิ่งไม่ทัน เสร็จรีบกินนะจะลงแล้ว รีบกินยกเลยยกเลย ตอนนี้ครับสีชมพูแย่งบอลไม่ได้ครับสีชมพูลงไปสีชมพู สีชมพูไม่ทัน สีชมพูได้ สีเขียวครับส่งบอลให้เพื่อนครับ อ้าวไม่มีใครได้ครับอ้าวเตะไม่ตรงกรอบครับ ยิงบอลให้เพื่อนไปครับ บอลยังอยู่ฝั่งสีเขียวครับสีเขียวได้บอลเอาส่งบอลไปให้สีชมพูสีบอลยังอยู่ฝั่งสีชมพูสกัดบอลไม่ได้ครับสีชมพูลากบอลขึ้นมา สีกำลังยิง
ไปเลยไปฝั่งโน้น
แฮนด์บอลไหมครับแฮนด์บอล
ไม่เข้าไม่เข้า
เข้าไป
เข้าแล้ว
สีชมพูหน้าประตูครับส่งบอลให้เพื่อนยิงผู้สาประตูยิงผู้สาประตูสกัดไปแล้วรอบ สีเขียวจะลุกบอลมา ไม่มีใครสกัดกลับมาครับ เอาสีเขียวแย่งลูก สีเขียวหลุดครับ
ยิงเลยยิงเลย
โอ้โห สีชมพูจะได้2-2ครับ สีชมพูมา ไม่มีใครเรียบร้อยครับสีเขียว สีเขียวสี สีเขียวแต่ได้ส่งบอลครับ สีเขียวสีเขียวสกัดบอลคืนมาได้ครับ สีเขียวมา โอ้ เขาจะมาที่เป็นสี โอ้สีบอลยาวครับสีเขียวยังสกัดได้ครับ สีเขียวส่งบอลให้เพื่อน สีเขียว สีเขียวสีเขียวสกัดได้มาไม่มีใครครับสีเขียวไม่มีใคร อ้าว สีชมพูครับสีเขียวสกัดออกมา สนามครับการยิงเข้าประตูแล้วครับยิงไปแล้ว